ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับวังพรม ขยับเข้าไป เพชรอาณัตินะครับขยับเข้าไปนะครับโอ้มีหมัดดูวงในมาดูกันที่วงใน ว่ากันว่าเป็นอาชีพของเพชรอาณัติแต่จับปล้ำในมีลูกขวางนะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยวังพรมไม่ยอมไม่กินเปล่าเลยนะครับเอาเริ่มจะแทงได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วครับเพชรอาณัติมีต่อยลำตัวมาหนักๆทุกลูกครับ
โอ้โห ลุยเข้าไปครับเพชรอนัท วังพรหมครับถอยก็จริงครับแต่ว่าลูกเถียงลูกเอาคืนนี่ค่อนข้าง เชื่อใจได้ครับเอาดูครับสับศอกขวาวังพรหมเสียบเข่าซ้ายอนัทบอกพยักหน้ามาได้อีกมาได้อีกเพื่อน เอาลุยต่อครับเพชรอนัทโอ้ยเข้าไปจูบศอกแม่ถือว่าโดนไม่เต็มครับจังหวะก้มหน้าพอดี พยายามจะขึ้นคอเด้งตีครับเพชรอนัท วังพรหมยังไงครับโดนกดจังหวะนี้แม่อึดอัดไปเลยครับ
เรียกว่ายุบยนนิดเดียวนี้ก็เรียบร้อยได้เหมือนกันนะครับวังพรมจะไปตั้งรับเยอะๆไม่ดีเพชรอาณัตินั้นหนักแรงทุกลูกนี่แหละครับแต่ว่าโอ้โหลูกขวางแล้วก็แทงเข่าแล้วก็มีศอกสลับ ของวังพรมนะครับยังทำได้ดีนะครับ
พยายามจะตีเลยเพชรอาณัติครับแต่ว่าวังพรหมเองป้ายไว้แบบนั้นเลยครับ ขวางเอาไว้ครับ ถีบไว้ก่อนครับ อ่าแม่จะเตะแข้งนี้ก็โดนถีบสกัดอีกครับเสียบครับดักเสียบเลยครับแทงคืนเหมือนกันครับเพชรอาณัติ
ในนี่ไม่ยอมครับเพชรอนัทแต่ว่าด้วยสรีระแหละครับ ประกบไปแล้วเทียบไปแล้วครับดูชัดเจนครับสั้นกว่าเตี้ยกว่า มวยไทยครับเล็กทำใหญ่ทำนี่ใหญ่ทำแล้วเห็นครับ แต่ว่าความพยายามของเพชรอนัทยังมีครับดูครับพยายามจะเบียดเข้าไปบีบเข้าไปกดดันเข้าไปครับ เอาแข้งขวาเบิ้ลไป
ต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวนะครับเพชรอาณัติไปยืนคุยไม่ได้โอ้โหเรียกว่าอาวุธมวยนะ
โอ้มาแล้วศอกเอา
มามาแล้วครบเครื่องจริงๆนะครับดูนะครับทั้งศอกทั้งหมัด
โอ้
เพชรอาณัติก็มีบวกด้วยเอาแล้วครับวูบว่าไม่เห็นเหมือนกันเอา
เอาเอาเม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 าหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเอียงเอียงไหม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ยังยัง ยังยังมีสติอยู่
โอ้กะกดเลยครับ เข้าเบรกชุดเมื่อสักครู่กะกดเลยครับเพชรอาณัติ
ยังผมวังผมยังไม่ตกใจครับ
อืมอ้าว
เรียกว่าโดนเข้าไปก็ทำท่าจะวูบวาบให้เห็นเหมือนกันนะครับ
แม่
อ่าดูนะครับเหมือนกับไม่มีอะไรนะครับเดินเข้ามาอีกวังผมบอกเพชรอาณัติก็ขยับขยับแล้วมีออกแข้งต่อยหมัด ทีมงานก็บอกให้เดินให้เร็วแล้วนะครับตอนนี้
แม่ส่งสัญญาณแบบนี้นี่มีลุ้นเลยครับทางด้านของเพชรนะครับได้เพิ่งครึ่งเพิ่งครึ่งทางเท่านั้นครับ ยกที่สามครับนี่อาจจะเป็นแผนของเขาแล้วครับไปเรื่อยๆไปเนิบๆเดี๋ยวรอขมวดทีเดียวเดี๋ยวดูครับใช่แผนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ครับแม่เดินวางแข้งขวาเพชรอนัทจับในได้แต่โดนวังพรมขวางครับจังหวะนี้วังพรมขวางได้ดีแต่ว่าจังหวะตีเป็นของเพชรอาณัติครับ
โอ้เมื่อสักครู่เตะเต็มคำเลยครับแข้งของเพชรอาณัติครับ วังพรหมขยับบ้าง แล้วก็แหม่หมดยกที่สามเสียก่อนครับ
หนึ่งศูนย์ ต้องติดตามกันแต่วันนี้คู่นี้นะครับมาดูกันยกที่สี่เชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีๆให้เห็นแล้วครับ
ตามกันต่อแล้วครับแม่ยกที่สามนี่เพชรอาณัตินี่เร่งเกมมาได้ดีครับ ทำให้ยกนี้ครับทางด้านของวังพรมครับแม่เดินขวางหน้าป้ายหน้าเอานมอุดจมูกไปก่อนครับจังหวะเสียบไม่มีไม่รู้ครับขวางหน้าเอาทรงไว้ก่อนเอาเดินแล้วครับทางด้านของวังพรมเดินต่อยหมัดเอาเปิดเกมเต็มสูบครับทางด้านของเพชรอาณัติมีแข้งขวาตีกันเชียงวัวแต่ว่าหลบแข้งขวาไม่พ้นครับแม่ลุยลุยแหลกครับทางด้านของวังพรม
เรียกว่า ชกในเกมตั้งรับมานะครับแต่ว่ายกนี้นี่เปิดเกมแล้วโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่ามาดูวงในเอาเพชรอาณัติมาชกในเกมตั้งรับนะครับมีหมัดมีแข้งเข้าในก็คอยตั้งเอาไว้เหมือนกันเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับยกนี้สถานการณ์บนเวที
โอ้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 
เบียดตลอดเข้าไปนี่นี่แหละครับโอ้โหเพชรอาณัติโต้เจ็บๆเหมือนกันนะครับวังผมก็ไม่สนเล่นลูกเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
โอ้
อ่ะเดินเข้าไปครับวังพรม เตะเจาะไว้ก่อนครับ เพชรอาณัติก็คนละแข้งครับออกพร้อมๆกันเลยครับ ขยับเข้ามาแข้งนี้ไม่โดนขยับเข้าไปเจอแข้งขวาครับจะเสียบคืนไปไม่ถึง
ขยับเบียดต่อเนื่องครับทางด้านของวังพรมแข้งซ้ายดีดไปเอาเพชรนัทเตะขวาสวนคืนจับในครับจังหวะนี้เป็นของใคร ล็อกกันไว้ตั้งกันไว้แปะคนละทีครับติดเชือกกรรมการดึงมา ดันเข้าเชือกแล้วก็เบรกครับแยกออกสับมืออ้าวไม่สับมือครับลุยต่อเลย
ดูว่าเพชรอาณัตินี่มาชกในเกมตั้งรับก็จะทำผลงานได้ดีนะครับมีแข้งสวยๆคอยสกัดเอาไว้เข้าในก็ล็อกเอาไว้ทำให้นี่นะครับ ชิงออกก่อนนะครับแข้งขวาแล้วก็แม่นด้วยวังพรมก็ขยับเข้าไป ดูว่าจะมีแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็จะปล้ำใน ตีเข่านะครับโดยเฉพาะลูกขวางนั้นทำผลงานได้ดีแต่มาถึงตอนนี้นี่ดูว่าเพชรอาณัติไม่มีตกใจแล้วก็สู้ทุกรูปแบบเหมือนกันแล้วเริ่มจะขยับเข้าหา
อ่ะค่อยๆเดินเข้าหาครับ ลำเลียงเกมตามอาร์เจนตินาเลยครับ อ่ะ ขยับเข้าไปครับเพชรอาณัติแข้งซ้าย เนี่ยแล้วดูครับ แม่นี่ยกสี่นะครับ ทำทีหายทีครับอ่ะ แข้งขวาครับ อย่าเพิ่งมั่นใจครับทำอีกหน่อยครับ ทำต่อเนื่องไปครับยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยครับ
อืมยก
ยกนี้กับยกหน้า
ยกหน้ายังมี
โอ้
อยาก
อย่าเพิ่งผ่อนครับอย่าเพิ่งมั่นใจครับ
อยากให้แฟนมวยจดจำว่าต้องใส่ให้สุดเอาดี
แข้งขวาโต้คืนด้วยขวาครับ ซ้ายมาเอาโต้คืนไม่โดน
แบบนี้ดีเอาไปอีกไปอีกอย่าหยุด
ดูว่าตอนนี้ชิงจังหวะออกแข้งกันนะครับเป็นสงครามแข้งซะส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
วังผมเนี่ยขยับเข้าไป จะออกแข้งเพชรเพชรอาณัตินี่มาเล่นในจังหวะสองแล้วก็มีแข้งขวานี่แม่นนะครับคอยโต้คืนเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีเลยครับมาถึงตอนนี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ของแทง
ดูแล้วครับยกนี้นี่เป็นยกชี้ชะตาตัดสินแล้วครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ
อ่ะชิงดำครับ ยกสุดท้าย ออกไหนดีครับยกนี้รู้คำตอบแล้วครับ
กรรมการ ก็ดูว่าต้องเดินเบียดแล้วละครับ วังพรมเบียดเข้าไปเปิดเกมเลยมีหมัดมีแข้งโอ้
อืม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 
ตลอด เพชรอาณัติต้องล็อกเอาไว้มาดูนี่วงในโอ้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนมาสู้กันใหม่กลางเวทีครับ ดูจังหวะการจับนะครับโอ้โหของวังพรมพยายามจะเล่นจะปล้ำในเพชรอาณัติก็ไล่แขนกดแขนเอาไว้ไม่ให้ตีให้ถนัดแล้วก็มาชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมเอา
โอ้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 
มาแล้วนะครับจังหวะบวกหมัดกันชุดนี้ครับ
อ้าว รับมากไปเปล่าเอาดูครับแม่ยกนี้นี่วังพรมนี่วังพรมนี่เร่งเครื่องเต็ม steam แล้วครับลุยเข้าไปครับทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เสียงเชียร์เสียงเฮนี่ดังดีเหลือเกิน
ขอให้ทำไว้ก่อนแล้วครับชั่วโมงนี้ครับหมัดขวาต่อยเข้าไป
โอ้โอ้โอ้
แทงเข่าซ้ายมาโต้คืนด้วยเข่าอยู่ที่ข้างในครับอยู่ที่ข้างใน
ไอ้ ไอ้
อ่าตีมาตีคืนครับผัดกันตีผัดกันเหน็บ
ยกนี้ก็ดูว่าโอ้โหวังพรมออกมาเร่งได้ดีนะครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในนี่แหละครับออกแข้งขวาเพชรอาณัติก็มีแข้งขวาคอยโต้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ปะทะด้วย
โอ้โอ้โห
มาชกในเกมตั้งรับแล้วครับแต่ว่าต้องขยันออกนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้
ดูแล้วครับชอบแบบไหนครับคนหนึ่งตั้งรับจังหวะสองคนหนึ่งเปิดเกมเดินโอ้ยแข้งซ้ายครับเพชรอนัทเตะแล้วล็อกไว้เลยครับวังพรมพยายามใช้ความยาวความใหญ่ครับบทบี้ขยี้ในแต่ว่าแหมจังหวะล็อกจังหวะตีมันไม่ถนัดไม่ต่อเนื่องครับ อ้าวส่งสัญญาณมั่นใจทั้งคู่แล้วครับนาทีครึ่งตรงนี้ ต่างคนต่างมั่นใจครับบังลีเอาไงดี แม่บรรยากาศที่เวทีนี่อยู่ฝั่งไหนไม่รู้ครับแต่ว่านักมวยทั้งสองคนนี่มั่นใจมากๆแล้วครับ
โดยเฉพาะทีมงานของทั้งสองฝั่งนะครับบอกว่าพอแล้วนะครับแต่กรรมการสายันบอกไม่พอสับมือให้ทั้งคู่ชกกันอีกนะครับแต่ว่า ดูว่าจะมั่นใจนี่แหละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกเวลายังเหลือเกือบหนึ่งนาทีเต็มๆครับ
มาก่อนปล่อยตัวหลายคนบอกว่าแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งครับชกไปชกมาตอนนี้แหมไม่รู้จะออกหน้าไหนแล้วครับ เนี่ยครับ สี่สิบห้าวินาทีครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วครับถือว่าเป็นช่วง warm down ของนักมวยทั้งสองคนไปกันแล้วกันครับช่วงนี้ครับ โยกย้ายใส่สะโพกเต้นรัวๆชัวร์โชว์สเต็ปเท้าครับ
สี่ยกแรกนั้นคุณภาพเลยนะครับยกนี้มาแลกกันในช่วงต้นยกหลังจากนั้นก็ออกมาเต้นกันด้วยความมั่นใจเกมการชกถือว่ายังคู่ขี้นะครับ อยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้งสามท่านแหละครับ
<laughs> เต้นกันนานแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการคิดไม่ออกนะบางทีนะ
เชื่อว่าคู่นี้เสียงแตกแน่นอนครับ โอ้ออกยังไงครับแต่บนเวทีต่างคนต่างมั่นใจครับ
อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ความชอบแล้วครับคู่นี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันละครับกับกรรมการให้คะแนนสามท่านครับว่าจะชอบเหมือนใจเราหรือเปล่า
เอาละครับกรรมการสายยันเรือนเลืองนะครับ ก็เดินเก็บใบคะแนนจากกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว กรรมการธงชัยทองเสวก อารันนุชจางนะครับแล้วก็หันไปที่ เพชรอาณัติบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกเฉียดฉิวครับ